ที่73
เอาสิค่ะไส้กรอกสีชมพู
อาศัยช่วงทุกคนสนใจพยัคฆ์ขาวลูกันปล่อยไส้กรอกสีชมพูออกมาเซียวซานเลือกจังหวะได้ดีมาก กลบจุดด้อยของตัวเองได้ไม่เลวทีเดียว ท่านเจ้าสำนัก ที่ท่านพูดไว้ถูกต้อง บทบาทสายควบคุมในการต่อสู้แบบทีมช่างมากมายเหลือเกินจริงๆ
จุดแข็งแกร่งที่สุด ก็เป็นจุดด้อยที่สุดได้เช่นกัน โชคยังดีไม่ฮูเยนลี่แขนหักสองข้างแต่ไม่ถึงแก่ชีวิตเพียงได้รับบาดเจ็บและสลบไป งั้นก็ดี ท่านเจ้าสำนักฮูเหยียนไม่จำเป็นต้องกังวลไปโรงเรียนเกาะคชสารยังเหลืออีก4 คนไม่แน่ว่าสถานการณ์อาจพลิกผันก็ได้ เรามาดูกันต่อดีกว่า
พะยะค่ะ ฟาบาท
พวกเขาทำลายกรงขังได้แล้ว
เตรียมนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 ขอประกาศว่าผลคัดเลือกรอบ2สนามที่1โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปะทะโรงเรียนกรอกคชสารโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นฝ่ายชนะ
กลยุทธ์ของเสี่ยวซานยอดเยี่ยมเขารู้อย่างชัดเจนว่าฮูเหยียนลี่ไม่ใช่แค่หัวหน้าทีมและหัวใจหลักแต่ยังเป็นจิตวิญญาณของพวกเขาด้วย สามารถพูดได้ว่าเขาเป็นจุดแข็งแกร่งและสำคัญที่สุด ทันทีที่ขัดขวางฮูเหยียนลี่ได้กระบวนการป้องกันที่สมบูรณ์แบบของฝ่ายตรงข้ามก็พังทันที
แหมหมดสภาพเชียว
เดี๋ยวเราต้องได้เจอกันอีกแน่
ได้ ยินดีทุกเมื่อ
ยังจะเจอกันอีกเหรอ
<laughs>
โอ้ย
เสี่ยวอู
ฮะ
ประคองข้าหน่อย
เจ้าสมบัติเลื่องชื่อขุมสามเรียกวิญญาณ ฮะ
หลงหลงบอกว่าจะฝึกวิชาควบคุมแบ่งใจให้คล่องก่อนอื่นต้องมีพลังการสังเกตที่แข็งแกร่ง ขณะที่มีดบินทะลุใบไม้ร่วงให้ปล่อยหญ้าเงินครามพันเสาสามต้นพร้อมกัน การฝึกขั้นเริ่มต้นคือโจมตีแต่ละเป้าหมายอย่างแม่นยำในช่วงเวลาเดียวกัน ต้องทำลายอย่างพร้อมกันและต้องครอบคลุมทุกด้านไม่ง่ายเลยจริงๆนอกจากต้องใช้สมาธิที่สูงมากแล้วขณะเดียวกันต้องตอบสนองดีด้วย
เป็นไง ยังจับทางไม่ได้เลย
อาจารย์
หากอยากฝึกวิชาควบคุมแบ่งใจอย่างแรกไม่ใช่การควบคุมแต่เป็นการรับรู้
การรับรู้
อย่างนี้นะ ทำตัวผ่อนคลาย ลองนึกที่ข้ากับหลงหลงพูดกันเมื่อวาน เมื่อเป้าหมายต้องการความช่วยเหลือต่างกันก็จะต้องให้ความช่วยเหลืออย่างถูกต้องความสามารถในการช่วยเหลือของหอแก้วเจ็ดสมบัติจึงแสดงถึงขีดสุดเสี่ยวซาน ใช้หัวใจเข้าถึงสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง วิญญาณยุทธเพิ่มคุณสมบัติทุกด้านของเจ้าได้ รวมถึงการรับรู้
จิตเกิดสามรู้ปราณผ่านเก้าสาย แย่แล้ว ขณะแบ่งจิตควบคุมวิญญาณยุทธที่ระดับต่างกันเท่ากับว่าต้องแบ่งจิตควบคุมพลังจิตของสัตว์วิญญาณปล่อยออกมาพร้อมกันก็เท่ากับต้องควบคุมพร้อมกันแบบนี้จำเป็นต้องใช้สมาธิควบคุมมากกว่าปกติหลายเท่า ไม่อย่างนั้นจะถูกพลังวิญญาณย้อนกลับมากลืนกิน
เสี่ยวซาน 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 เสี่ยวซาน
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ข้อแรกของการควบคุมคือการรับรู้ ร่างของย่าเงินครามเสมือนการแผ่ขยายจิตเข้าออกไป ใช้สารตอบกลับของย่าเงินครามก็จะควบคุมภาพรวมได้อย่างแม่นยำ และปรับพลังวิญญาณและพลังจิตอย่างถูกต้อง จุดสูงสุดของการฝึกควบคุมแบ่งใจคือการควบคุมทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่อยู่รอบตัว ไม่ใช่แค่การสังเกตแต่ต้องทำให้การเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในการควบคุมของตัวเอง
ราวกับเสี่ยวซานรวมเป็นหนึ่งกับสิ่งรอบตัวไปแล้ว หรือจะเป็นการฝึกจำลองสภาพแวดล้อมขั้นสูงสุด แต่ต้องบรรลุขั้น70ถึงจะทำได้ไม่ใช่เหรอ เสี่ยวซานแค่ระดับ41พลังจิตของเขาแข็งแกร่งถึงขั้นนี้แล้วงั้นเหรอ
พี่ซานตื่นแล้วเหรอ พวกเราตกใจหมดเลย
เสี่ยวซานเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่เล่าให้ฟังอย่างละเอียดสิ
ครับข้ารู้สึกว่าการพัฒนาน่าจะเพิ่มขึ้นไม่น้อย
จากที่เจ้าพูดย่าเงินคลามพวกนี้เข้าใกล้เจ้ามากยิ่งขึ้นไม่มีท่าทีหวาดกลัว แต่ว่าข้าเคยเห็นวิญญาจารย์สายพืชมามากไม่มีใครดึงดูดพืชสายพันธุ์เดียวกันได้เหมือนกับเจ้าเลย มันราวกับว่าใช้วิญญาณยุทธควบคุมพวกมันอย่างนั้นแหละ
ข้ามั่นใจแค่ว่าเรื่องนี้ไม่ส่งผลร้ายต่อข้า ส่วนสาเหตุนั้นที่เป็นแบบนี้
ในเมื่อไม่มีผลเสียทำไมต้องหาสาเหตุด้วยล่ะ ถึงยังไงในสายตาคนนอกพี่ก็เป็นสัตว์ประหลาดจะประหลาดอีกก็ไม่แปลก <laughs> แต่จะว่าไปพี่ซานการฝึกวิชาควบคุมแบ่งใจเป็นไงบ้างอยากให้ข้าช่วยแนะนำหรือเปล่า ช่วงเวลาแค่เพียงวันเดียวพี่ซานฝึกได้เท่าข้าที่ฝึกตั้งหลายปี ถึงจะบอกว่าตอนข้าฝึกนั้นจะขี้เกียจก็เถอะ พี่ซานพี่รู้ไหม ข้าอยากจะผ่าสมองพี่ออกมาดูจริงๆอยากรู้ว่าข้างในทำด้วยอะไรกัน จะว่าไปแล้วพวกเราไม่ควรถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดด้วยซ้ำ
เอาละหลงหลง เจ้าต้องขยันฝึก หวังว่าก่อนถึงรอบชิงชนะเลิศจะถึงขั้นใจคงกระพันสี่ห้อง นั่นถึงจะปล่อยอานุภาพแท้จริงของหอแก้วได้เสี่ยวซานก็ด้วย ตั้งใจฝึกฝนต่อไป การแข่งรอบคัดเลือกทั้ง6รอบผ่านไปแล้วนอกจากโรงเรียนเกราะคชสารทำไมไม่มีคู่ต่อสู้ที่สูสีเลยไส้กรอกของข้าไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมือเลยนะถ้าอยากลงสนามขนาดนี้เดี๋ยวข้าจะหาโอกาสให้ลงสนามเอง แต่วันนี้คงไม่ทัน ฮะเฮ้ยโอ้โห ทำไมครับ โรงเรียนโอเทโลคู่ต่อสู้ในวันนี้ขอสละสิทธิ์ กิตติศัพท์ความโหดของพวกเจ้าคงรู้กันทั่วแล้ว
ต่อไป เริ่มเลยเริ่มเลย
ไม่เชื่อสายตา
โอ้โหสปอนเซอร์มาเพียบโอ้ย ถึงพวกเจ้าจะมีชื่อเสียงก็ตาม แต่ว่าผอ.อย่างข้าก็ยังไม่ค่อยพอใจเข้าใจกันใช่ไหม
ไงงั้น
พวกเจ้าอย่าเสียทีคนอื่นล่ะ
อ๋อ
ท่านผอ.พูดถูกไม่ว่าจะคู่ต่อสู้แบบไหนก็ห้ามประมาทเด็ดขาด
พอดีเลย วันนี้การแข่งที่สนามกลางเป็นทีมอัศนีบาท ทีมนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่พวกเจ้าจะต้องระวังเพิ่มขึ้นไป2 เท่า ไปกันเถอะไปดูการต่อสู้กัน
มายังออกมาแล้ว
โอ้ FC เพียบเลย ต้องดูดีต่อหน้า FC
สุดยอดเลยสุดยอดรักจริงๆ
ไง
จองนะจองเสียวหู
โรงเรียนชางฮุย
โอ้ย จอด